มาเบิ่ง มื้อนี้หิมะตก มื้อนี้ตกแฮงก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ให้เบิ่งกัน ตกเม็ดใหญ่นำมื้อนี้ เบิ่งทั้งฟ้าแล้วนี่หอพักนี่ อยู่เกาหลีก็บ่ได้อยู่ดับอยู่ดีดอกเบิ่งตู้นอนตู้คอนเทนเนอร์ อันตู้คนไทยนี่แหละตู้เก่าๆนี่แหละอันสนิมกินนี่แหละ อันตู้ฝั่งนี่ก็อินโด นีเซียกับคนไทยอยู่นำกัน อันนี้โรงงาน ตกแป๊บเดียวขาวโล่ง ตกเม็ดใหญ่น้ำมือนะ มันก็ ลักษณะการตกก็มีหลายแบบหิมะทางเทื่อก็เป็น เม็ดคือจังน้ำตาล เป็นเม็ดเป็นเกล็ดคือจังน้ำตาลทางเทื่อก็เป็นเม็ดนุ่น เม็ดนุ่นคือจังเม็ด นุ่นเขานี่แหละ ขันตกเม็ดใหญ่ที่นี่แป๊บเดียว หนาปึ๊ก นี่ตกแป๊บเดียวเบิ่งในพาเลทนี่ พาเลทใหม่นี่ ขาวเลยนี่ ก่อกันแล้วนี่ โอ้ ว้าวตกแห้งเถอะวะ นี่ หม่องนอนเสมอนอนมา2 ปี 3 ปีแล้วนี่แหละหม่องนอน หอพัก มี3 ห้อง ตู้คอนเทนเนอร์3 หลัง แล้วข้างล่างนี่เป็นห้องสร้าง ได้ยินเสียงคนยางก็เล็กก็เล็กมาแล้ว ผีบ้าปาโปสารามปาโป อินโดนีเซีย action โอเค ชัวร์
Wow.
อ่ะชัวร์ โอ้ยพ่อโอ้มานะนุ่นมานะ
Let's go. No. Bye. No video.
วิดีโอวิดีโอ
어, 가, 가.
วิดีโอ อิตาอิตา
오,
โอเค
오케이, 보.
รุ่นมานะ
예.
นี่เบิ้งแขนเสียดิตากเขาเดียวดิ เริ่มมีแล้วตากแป๊บเดียวตอนตกนี่ตอนตกก็หนาว เวลาตอนมันหนาตอนมันจะละลายหนาว โอเคโอเค
어, 저 기, 이뻐.
เดี๋ยว
예. 그쪽에, 그쪽에.
นี่ทางเดินขึ้นห้อง พักเบรก10 นาที อันนี้มอเตอร์ไซค์ว่าหันบ่มีหิมะตกแป๊บเดียวหิมะเต็มแล้ว เริ่มขาวแล้ว ปึ๊บ แอบซุ่ม ยองซิโอ
안녕하세요.
นี่ชมห้องพัก นี่ห้องพักห้องครัวห้องเดียวกัน มองให้กับข้าวกับน้ำ นี่ก็ตู้เย็น นี่ผู้สาว ประจำห้อง2 คน ห้องนอน ผ้าม่านกั้นไว้ เตียงนอนผู้หนึ่งแบ่งกันเอาผู้ใดอยู่ใส่ นี่ก็เตียงนอน2 ชั้น อยู่กัน3 คน นี่ก็ตู้เย็น ฝามันหลุด ทิ้งถังขยะเราฝามัน ห้องครัวนี่เครื่องปรุง ห้องเข้า นี่ห้องส่วนตัวผม ห้องนอนส่วนตัว ยามนอนเก่าเนี่ยผ้าม่านลง ผ้าม่านลงปิด มันก็เป็นห้องอีกห้องนึง นี่หน้าหนาวต้องใส่ตัวนี้ขาดบ่ได้ นั่นโล สีแดงๆนี่โคตรลวดนี่สีแดงๆนี่ เวลานอนต้องเปิดว่าข้างนอกมันหนาวติดลบ -5 -10นี่ต้องเปิดแล้ว พื้นก็มีพื้นอุ่นพื้นอยู่ห้องนี้นะ ข้างล่างเป็นแผงความร้อน เปิดมีมิเตอร์เปิดปรับอุณหภูมิให้พื้นอุ่น แต่ก็ยังบ่เพียงพอนะ ก็ต้องใส่ ตะโลนี่ซอยเปิดซอยอีกเทื่อนึง นี่เตียงนอน ดำเบิดแล้วเฮ็ดแต่งานนอนเกียกไปเกียกมา นี่ ชุดให้ความบันเทิง โทรกลับบ้านก็ใส่นี่ล่ะใส่คอมพิวเตอร์โทรกลับบ้าน2 จอ อ่ะซ้ำนี่แล้วเนาะแนะนำกัน ให้ฮู้ความเป็นอยู่อยู่จังใดเกาหลี ผู้อยากมาก็อยากมา ผู้อยากกลับก็อยากกลับนะครับอ่ะ